รถนะ ใครว่าธนดลปึก ธนดลเป็นคนที่ฉลาดที่สุดค่ะ เป็นผู้ชายที่ชาญฉลาดมาก ฉลาดตั้งแต่เขาเลือกจีบปายแล้วค่ะ เขาไม่ได้เลือกผู้หญิงที่ภายนอกนะ ไม่ใช่ว่าจะแบบสวยมาจากไหนหรืออะไรยังไงแล้วเขาจะมองนะ เขาเลือกคนที่แบบที่หัวใจอ่ะ เป็นผู้หญิงที่ perfect เป็นผู้หญิงที่กายสวยใจสวยใครก็อยากได้ แล้วคือถามว่าถ้าโดนปล่อยหลุดมืออ่ะผู้ชายรอเพียบเลยนะ ถึงได้ห่วงกันมากไง เขาไม่ได้มีแบบ เขาไม่ได้รักกันแค่ภายนอกอะแต่คือเขามีคุณค่าทางใจในกันและกันอะรถถึงบอกเสมอว่ารถไม่ได้ติด คือรถถึงบอกว่ารถเชื่อในคำว่าศีลเสมอกันอะคือเขาพากันมาถึงวันนี้ได้อะเขาพากันดัง เขาพากันมั่ง พากันมี พากันเจริญรุ่งเรืองอะนั่นคือพรหมลิขิตชัดๆเลยนะ จริงๆ